สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย ประจำปี 2568 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี วันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิตการิณีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย ประจำปี 2568 โดยมีนายเตช บุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย นายพีริยะ ฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เหรัญญิกสภากาชาดไทย คณะกรรมการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.สิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ปกรณ์ หงสุพรรณ รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดเทศบาล เข้าร่วมรับเสด็จเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าภายในศาลาการเปรียญวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี ทรงประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้เหรัญญิกสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก เลขาธิการสภากาชาดไทย กราบบังคมทูลรายงานและเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน โดยเสด็จพระราชกุศล ในการถวายผ้าพระกฐินเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน 115 ราย จากนั้นเสด็จไปทรงปลูกต้นอินทนิลจำนวนหนึ่งต้น จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรพระปรางค์และเจดีย์ภายในบริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ